สวัสดีครับ
พบกับรายการ TV เกมเติมเมอร์วันที่หนึ่งกันครั้งครับ เมื่อกี้ใครพูดครับ คุณอาร์มนะครับ ไม่ใช่อาร์มเถื่อนครับ แนะนำตัวสวัสดีครั้งครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีอยู่สองคนนะครับ คือมิกกับอาร์มครับ เพื่อนตั้งแต่อนุบาลสองครับ ไม่ใช่ครับ เพื่อนตั้งแต่ 2 ขวบอะ1 ขวบ2 ขวบอะ
เฮ้ย ลืมหยิบในหีบอะ
ขอบคุณที่เตือน save นี่เรา save แล้วนะครับ save ตั้งแต่ยังไม่ได้อัดอะ เอาของมาเอาของมาตัวเออเอามา
อันนี้แมปที่มิกสร้างเองนะครับ
สร้างนี้เลยครับเราทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยครับ
ทำเป็นเดาครับ
ทำเป็นดูครับ
ทำเป็นอร่อย
ฝากไว้ด้วยครับ ปิดประตูด้วยครับ
ปิดประตูด้วย ไอ้ยะ
ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมส่งลิงก์โหลดให้นะครับ ไม่แน่ครับ
ใต้นั่นดิ เอาไว้ในใต้นั่นอะ
ใต้ description ครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า เดี๋ยวสับตะไคร้ก็เป็นสับตะไคร้อีก
สับตะไคร้ไง ตกมาเลย
เราต้องเอาอานไปใส่หลังหมูครับ เพื่อเราจะให้หมูมันพานะครับ ถึงจะวิ่งไวจะได้ไม่ต้องเสียแรง
มันก็
ถือ บังคับได้ครับ เพราะมีเบ็ดครับ
มุสิกะ ไปเลย
หมูออกก่อน
โมบอย
ประตูครับ
เต็มตัวก่อน
หมูไป go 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 go
โอ้โกไปเลย
ขอบคุณมากหมูแค่นี้แหละ
อ้าว อ้าวเฮ้ย
ต้องส่งอาน
หมูลงไม่ได้เลย
โอ้แม่ง ผมโยนทิ้งไปแล้ว มาเดี๋ยวเอาเองก็แล้วกัน
ลงมาเลย ชิง เฮ้ยหีบ
หมูแม่งลงตาม
หีบอะไรอ่ะ เฮ้ย ปิดเลย
เฮ้ย
โอ้ลาวา
ไหนหีตรงไหนวะ เจอแล้ว
โอ้ตัวเองสร้างเองจำไม่ได้กู
ใช่ใช่ไหม
วิ่งเลย
กระโดดไปให้ได้
โอ้โอ้โอ้
ง่ายๆครับแล้วเราจะขึ้นยังไงทีเนี้ย
เอออย่า
มันมีธนูนี่หว่า โอ้โห
โอ้ดาวมาเลย
ดาวคนเลย
ทำไรไม่ได้ทำไร ยิงดิ
มันมีสวิตช์อยู่นะครับ เราต้องยิงครับยิงให้โดนสวิตช์นะครับ ผมแม่นครับแม่นครับ นัดเดียวไปครับ
ผมสร้างเองครับ
นี่ครับ
อ้าวเฮ้ย
แล้วผมขึ้นไงครับ
อ้าวเฮ้ย
ตาม redstone ไปเหมือนเดิมครับตาม redstone ครับ
มี redstone นำทางนะครับ
เอาไปที่ของเขาอีก
อ้าวเฮ้ยเกียน
ไอ้ห่ำเลย
อ้าวอย่า
ตามไป
เฮ้ยมีฮีบด้วยโอ้โห โอ้คะแนน ไปแล้ว โอ้กลับมาต่อแล้ว
เราต้องผ่านให้ได้ครับ
ต้องผ่านให้ได้นะ โอ้ยตกโอ้ยชอบว่ะเซเดอร์ปล่อยแม่งเลยให้แม่งตายไปมันอยากตาย
ลาก่อนโลกนี้ลาก่อนไม่ ชุดเพชรก็
โอ้ชุดหายหมด
โอ้ ไม่ชุดเพชรก็
โอ้ชุดเพชรค่ะ ช่วยด้วยชุดเพชรค่ะ ชุดเพชรค่ะ ทิ้งแบงก่อน เอามากินด้วย
ดาวค่ะ10 กว่าอัน
15 อันนะ
คะแนน
หายหมด
ถือว่า
โอ
ไปก็แล้วกันครับ
้ จะผ่าน ไปแล้วเอามาแล้ว
ผมต้องขอ เสกยาสักยาหนึ่งครับ แป๊บนึงครับ
เก็บของไม่หมดเลย เอามาต่อกันนะครับ ไปเก็บของไม่หมดเลย โอ้ แรงครับโอ้ยขนาดยาวิ่งเร็วยังเอาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย โอ้โหยอมแพ้
มันคืออะไรเนี่ย
ต้องแบบยาที่ลง มาต่อนะครับ
มาต่อนะครับโอ้ต่อหลายครั้งจังเลย ไปแล้วอ๋อยะเกือบตก โอ้ มันอยู่นานๆนะอ๋อปะโถ เฉียดตูด
มีประตูอีกโอ้โหต้องรีบเปิดให้ทันนะครับเนี่ย ถ้าเปิดประตูไม่ทันก็คว่ำเหมือนกันนะครับ
อะไรอ่ะใต้ล่างมันคืออะไรอ่ะ
เก้าอี้ครับทำอะไรงานครับ
เอาไว้ในนั่งเหรอ
บนหัวมีอะไรบ้าง
บนหัวมีอะไรบ้างอ่ะอุ้ย กอง คะแนน อันนี้มันคือดาวนรก
ประตูน้ำ
แต่เราทำเป็นคะแนนนะครับ
ประตูน้ำเข้าประตูน้ำ
เข้าประตูน้ำเลย เฮ้ยลาวา
อุ้ยแฟด ต้องเดินมาช่อง มาต่อ
มาโต้กันนะครับ
ภาษาใต้เหรอครับ
จะให้เลย
โอ้ก็
โอ้โอ้ยา
เอ้ยน้ำ
โอ้น้ำโอ้แล้วมันเนี่ย
โอ้ ยาแม่งวิ่งไวยังไม่หายเลย
มันคืออะไรวะ
โอ้อะไรเนี่ยต่อ
ต่ออีกแล้ว ไม่น่าสร้างด้วยดินเลย
มันเป็นสูตรครับ
สร้างด้วยดินมันจะยากนะครับถ้าเหยียบขอบมัน
เรา
ถ้าเหยียบขอบมันจะนั่นถ้าเหยียบขอบมันจะไฟ
ต้องกดชิปนะครับเราต้องกดชิปค้าง
กดตัวนะครับ แม่นี่ เอ้ยมันยังไม่ได้กดเลยมาต่อเลยนะครับ จะขึ้นไหมเนี่ย
มันมียาวิ่งเร็วเลยพอลงทีไฟก็ขึ้นอ่ะถือไม้
ยาวิ่งเร็วยังไม่หมดเลย
สวัสดีครับ
ย่อแล้วครับย่อ โอ้โอ้มันคืออะไรอ่ะ
เราต้องก้มสูงครับแล้วก็เดินครับ
มันสูงมากเลย
slow motion
มันต้องโกงตูดนะครับ
เดินโคตรช้า
เริ่มกันอีกสักครั้งนะครับ กระโดดขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮึบฮึบไอ้กล่องมีอะไรอ่ะ โอ้คะแนน
โอ้โหแม่งถือไม่ได้
โอ้แหลกแหลกแหลก
แป๊บนึง
ต่อเลย
ไม่ถึงแล้ว
โอ้มีอุปสรรคด้วยโอ้
โอ้แหลกแหลกขนาดเก็บดาวนรกยังแหลกอะคิดดู
มันนรกเกินโอ
เอาจบเอาปะเอาปะ
้ ตายแก้วบ๊ายบาย
เกิดใหม่ครับ
เกิดที่เดิมครับ ยังไม่ได้เซฟเลย มันขึ้นยากจัง
เดี๋ยวรอตอนเกิดใหม่เสร็จ
โอ้ต่อยแก้ว
ยังไม่เอา
อ๋อยังไม่ได้เอาอีก
โอ้
เดินขึ้นดีๆนะเดี๋ยวไหม้แบบนี้อีก โอ้โอ้ พูดไม่ทันขาดคำไปแล้ว
โอ้ มาก่อน โอ้จบ
โอ้รอดรอด
โอ้เกือบ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ต้องปรับเป็นตอนเช้าครับ ถึงจะเท่ครับ ไม่เท่
โอ้ทีวีอะไรอะ
อันนี้เป็น
มิก
คนสร้างครับ อันนี้จบครับ
มันจบแล้ว
เราบอกเขา
จะระเบิดแล้วนะได้เวลาแล้ว อันนี้มันจบด่านแล้ว
ต้องปรับเกมโหมดว่ะ
โบไปแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ว้าว อันนี้มันคือเกมที่สวยจังเลย
ผมไม่ลิงโหลดแล้วบอกไป
ผมไม่ลิงก์โหลดแล้วนะ